รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใช่ครับ ก็จะมี
ต่อไปแบกอาวุธนะนึกขั้นตอนให้ดีปิดขั้นเปิดขั้นตอนไปเลยฟังเสียงเอื้อ ขึ้นสองลงสาม รับ เรียบอาวุธ ไป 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 ดัดเขา
อ้าวไม้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ไม้นั่งทำอะไรอยู่
อ๋อพอดีมีพี่จากอสชายแดนใต้ครับได้ส่งจดหมายมาสอบถามว่า ภาคเหนือตอนล่างเนี่ยอสเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่อย่างไรบ้างมีการได้ช่วยเหลือประชาชนทางด้านไหนบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผมครับ
อืม ครับ อืม คือจริงๆอสเขามีกันทั่วประเทศเนาะ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้คือเพื่อนที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
เขาก็เขียนจดหมายมาว่าถามของเราเพราะของเราเนี่ยประจำนครสวรรค์นะครับแล้วก็อยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างว่าภารกิจหน้าที่
ใช่ครับ ครับผมครับ
ของอสเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้มีการนัดกับท่านผู้ว่าไว้ซึ่งท่านผู้ว่าก็ถือว่าเป็นผู้บังคับการอสจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกับท่านผู้ว่าก่อนนะฮะว่าภารกิจหน้าที่ของอสเนี่ยเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ อืม ใช่ครับผมครับ อืม
ครับและในตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ท่านชยันศิริมาศนะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอสในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์โดยเฉพาะบทบาทอส กับสาธารณภัยในพื้นที่นะครับว่าเขามีการลงไปพื้นที่ทำอย่างไรรวมถึงนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าครับพูดถึงอสในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็เป็นฐานะผู้บังคับการอสจังหวัดด้วยนะครับปัจจุบันนี้ในพื้นที่ของเราจังหวัดนครสวรรค์มีอสมากน้อยขนาดไหนครับท่าน
ครับอสนะครับจริงๆเราเรียกว่า สมาชิกอาสารักษาดินแดนนะครับ โดยสังกัดกรมการปกครองนะครับและโดยทาง ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านถือว่าเป็นท่านเป็นผู้บัญชาการ
ครับ
กองอาสารักษาดินแดนนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้ทาง
ครับ
จังหวัดนะครับโดยผู้ว่าการจังหวัดเป็นผู้บังคับการ กองอาสารักษาดินแดนจังหวัด นครสวรรค์นะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณ156คน
อืม
นะครับมี รับผิดชอบทั้งในเขตตัวจังหวัดและ15อำเภอนะครับ ก็เรียนว่าในส่วนของสมาชิกอสเราเนี่ยนะครับก็มีภารกิจตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง มีหน้าที่ช่วยเจ้าพนักงาน นะปฏิบัติหน้าที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ปลัดอำเภอนายอำเภอ หรือแม้กระทั่งส่วนราชการต่างๆช่วยเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในกรณีที่จะต้อง ใช้กำลังนะครับ
ครับ
ก็เรียนว่า ภารกิจต่างๆเนี่ยตั้งแต่ผมเรียนนะครับว่าผมรับราชการมาเนี่ยปีนี้อายุ 60 แล้ว
ครับ
ก็ทำงานเคียงบ่าเคียงไหลร่วมกับสมาชิกอสมานะครับไปไหนค่ำคืนดึกดื่นก็มี น้องๆอสเนี่ยครับคอยอยู่เคียงข้าง
ครับผม
เพื่อรักษาความปลอดภัยเพราะว่าบางทีเนี่ย งานบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยมันไม่มีเวลา
อืมครับ
ดึกดื่นแค่ไหนนะเสาร์อาทิตย์วันหยุด เมื่อชาวบ้านพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเราต้องเข้าไปถึง โดยด่วนโดยเร็วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระยะหลังเนี่ยเรามีสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟแล้งไฟป่านะครับอุทกภัยวาตภัย
ครับผม
สมาชิกอสเนี่ยก็จะต้อง ทำหน้าที่ช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็ ดูแล ความปลอดภัย
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย งานของอสเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่า
อืม
มาดูเรื่องสวัสดิการ ค่าตอบแทนรายได้ก็ค่อนข้างน้อย เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชานะครับตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัด
ครับ
ตอนนี้ส่วนราชการก็ให้ความร่วมมือนะครับเราก็จะให้สวัสดิการ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันอสนะครับ
อืม
โดยจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเราก็มี นโยบายที่จะ บำรุงขวัญโดยเช่นการให้ทุนการศึกษากับ
ครับ
พี่น้องอสเนี่ย บุตรหลานบุตรอสที่มีการศึกษาเนี่ย เราให้ทุนการศึกษาทุกคน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทำกันมาโดยตลอด
ครับครับ
สำหรับสิ่งที่จะต้องทำต่อไปนะครับก็คือเราก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของอสซึ่ง โดยเฉพาะท่านป้องกันจังหวัดนะครับแล้วก็ผบ.ร้อยเนี่ยอสเนี่ยเราก็มีการฝึกอสให้มีพละกำลังเข้มแข็งนะฮะเพื่อ
ครับ
เพื่อมีประสิทธิภาพที่จะ รักษาความปลอดภัยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมีการพัฒนา ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ดี
อืม
นะครับเรื่องของ อาวุธต่างๆที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่อส.เข้ามามีส่วนร่วมอย่างมากก็คือการรักษาความด้านยาเสพติดนะครับซึ่ง
ครับผม
นครสวรรค์เนี่ยเราถือว่าเป็นเมืองชุมทาง
อืม
เป็นสถานที่จะมีการ เอายาเสพติดเข้ามาพัก
ครับ
เพื่อส่งต่อเนี่ยอันนี้ทางอส.เราตอนนี้ก็ทำหน้าที่ในเรื่องของการหาข่าว แล้วก็การที่เราจะไปช่วยเหลือทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจ นะครับแล้วก็ทางฝ่ายปกครองในการที่จะ ป้องกันและปราบปราม
อืม
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ภัยธรรมชาตินะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่มีไฟป่า
ครับ
แล้วก็มีราษฎรบางคนที่ยังอาจจะยังไม่มีความรู้เท่าทันมีการลักลอบการเผาพืชผลทางการเกษตร
อืมครับผม
นะครับเราก็ร่วมมือกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับบางทีผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังก็ไม่เพียงพอ
ครับ
ก็มาขอกำลังอส.นะครับในเรื่องของการเข้าไป ประชาสัมพันธ์ป้องปราม นะครับซึ่งจากนี้ไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการจับกุมดำเนินคดีหาก
อืม ครับ
ได้ให้คำแนะนำแล้วไม่เชื่อฟังนะครับตรงนี้ก็ โดยปีนี้นะครับเราก็จากการดู ข้อมูลดาวเทียมฮอตสปอต
ครับผม
ก็ลดลงมากนะครับมี
อืม
ลดลงแทบจะน้อยมากนะครับซึ่ง
ครับ
ก็เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลที่จะต้องการลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ครับ ครับผม
โดยกล่าวโดยสรุปนะครับสมาชิกอส.เนี่ยมี ภารกิจทุกเรื่องเลย
อืม
นะครับตามที่รัฐบาลนะครับเพราะจริงๆเนี่ยส่วนราชการต่างๆทั้ง 20 กระทรวงเนี่ยเมื่อลงมาทำงานในพื้นที่แล้วเนี่ย ไม่มีกำลังแล้วครับก็ต้องใช้กำลังของอส.
ครับ อืม
ของเรานะครับก็ อย่างไรก็ตามนะครับก็ขอ เชื่อมั่นใน กระทรวงมหาดไทยนะครับที่เราสามารถที่จะปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับผมทิ้งท้ายครับอยากให้ท่านได้ฝากกำลังใจให้กับพี่น้องอสทั้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และก็ทั่วประเทศเลยนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ท่านบอกว่าเขาต้อง
ครับ
standby ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อภารกิจต่างๆของเขาด้วย
ครับก็ขอ ให้กำลังใจนะ ผู้ที่เข้ามาใน เขาเรียกว่า อาสาสมัครเป็นสมัครเข้ามาเป็นอาสาสมัครรักษาแดนนะครับซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้ที่มี ความสำคัญต่อประเทศชาตินะครับเพราะว่าท่านผ่านกระบวนการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยท่านมีพละกำลังกายที่เข้มแข็ง
ครับ
นะแล้วก็ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะ ช่วยเหลือประเทศชาติและดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติทั้ง3สถาบันนะครับ
ครับ
ซึ่งบุคคลท่านถือว่าอาชีพของท่านเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ควรยกย่องนับถือ แล้วก็จะต้องอุทิศตัวตลอด 24 ชั่วโมงท่านต้องมีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามผมในฐานะผู้บังคับบัญชาระดับจังหวัดเนี่ย ก็จะพยายามมุ่งมั่นทุ่มเท เพื่อให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขและครอบครัวของท่านก็จะสบาย แล้วก็จะพยายามหาสวัสดิการ
ครับ
ให้แก่ท่าน ให้ท่านมีความพึงพอใจและภูมิใจในความเป็นอส.ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ ครับจากเมื่อสักครู่นะครับเราไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์กันแล้วเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจหน้าที่ของอส.โดยเฉพาะในเรื่องของเมื่อจังหวัดนครสวรรค์นะครับมีภัยพิบัติต่างๆอส.เขาลงพื้นที่ให้บริการพี่น้องประชาชนอย่างไรกันบ้างแต่คราวนี้หลายคนคงมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้เนี่ยอส.มีกระบวนการการเข้ามาอย่างไรกันบ้างและผู้ที่จะให้คำตอบกับเรานะครับคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับท่านรองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านรองครับอส.ที่อยู่บริเวณด้านหลังของเราเนี่ยนะครับเขามีกระบวนการมีการคัดเลือกมีที่มาอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ ครับ ประการแรกนะฮะเมื่อมีการตำแหน่งอสว่างลงนะครับทางจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็
ครับ
จัด เปิดรับอสคราวนี้ขั้นตอนการ
อืม
รับสมัครอสเนี่ยก็มีขั้นตอนหลักๆอยู่2ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือทางด้านเรื่องของ ทดสอบพละศึกษา
ครับ
นะครับเมื่อมีคนมาสมัครเนี่ยเราก็จะให้มาทดสอบเรื่องของพละศึกษาก็คือมีการวิ่งทดสอบประมาณ2กิโลเมตรนะครับในเวลาที่จำกัดนะฮะแล้วก็เมื่อ
อืม ครับผม ครับ
ทดสอบผ่านเราถึงจะให้มาในเรื่องที่2ก็คือสถานีที่2ก็คือเรื่องของ การ วิดพื้น
ครับผม
หรือดันพื้น
ครับ
นะครับถ้าไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดเราก็จะให้ปรับตกไป
อืมครับ
แล้วก็มาต่อด้วยสถานีที่3ก็คือเรื่องของ พละศึกษาเหมือนกันก็คือซิทอัพนะฮะแล้วก็
ครับ
เมื่อผ่านทั้ง3ขั้นตอนแล้วเราก็จะเรียกมาสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
สัมภาษณ์นี้ก็คือเพื่อจะดูลักษณะ ท่วงทีนะครับแล้วก็ทัศนคติ นะฮะอีกอันหนึ่งคือที่สำคัญก็คือดูในเรื่องของ จิตสภาพจิตใจนะครับว่าเขามีสภาวะในเรื่องของ จิตเวชหรือไม่
อืม
นะฮะเพราะว่าการเป็นอสเนี่ยเขาต้องถืออาวุธ
ครับ ครับ
เขาต้องใช้อาวุธแล้วเขาต้องเจอสภาวะความกดดันหลายๆเรื่อง
อืม
ใน ช่วงที่เขาปฏิบัติงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้สำคัญมากก็คือเราจะต้องมีการทดสอบทางด้านจิตเวชมีการทดสอบทัศนคตินะครับว่าเขามีทัศนคติ
ครับ
ในเชิงบวก
ครับ
หรือไม่นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ว่า เราจะได้คนที่มีสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายสมบูรณ์ 100% นะฮะมาปฏิบัติงานนะครับ
อืม ครับผม ครับผมก็เป็นด่านแรกนะครับที่ทั้งทดสอบในเรื่องของร่างกายและก็สภาพจิตใจจนได้ผู้ที่มีคุณลักษณะเหมาะสมกับการปฏิบัติหน้าที่อย่างที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้บอกไปเมื่อช่วงต้นนี้ด้วยนะครับว่าอสเนี่ยเขาต้องมีการ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
standby ตลอด 24 ชั่วโมงในการช่วยเหลือในการด้านงานปกครองด้วยเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นด่านแรกท่านรองครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราผ่านการทดสอบต่างๆคัดเลือกมาแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อได้เข้ามาเป็นเนี่ยในช่วงแรกเขาต้องมีการ training ต้องมีการฝึกฝนอะไรยังไงกันบ้างครับ
ครับ ประเด็นนี้สำคัญนะฮะเมื่อได้คนที่มีสภาพจิตใจนะครับแล้วก็สภาพร่างกาย
ครับ
สมบูรณ์ 100% แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือจะทำยังไงให้เขามีความพร้อมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ก็คือมีการฝึกอบรมนะครับมีการฝึกคราวนี้เนี่ยการฝึกเนี่ยเราก็ใช้วิธีการฝึกก็คือใช้อสรุ่นพี่
ครับ อืม
นะครับกับ ปลัดอำเภอที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับดำเนินการฝึกอบรมอันแรกก็คือเรื่องของการมีระเบียบวินัย นะฮะก็ ฝึกแถวชิด
ครับ
ฝึกบุคคลท่ามือเปล่านะครับฝึก บุคคลท่าอาวุธเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเปลี่ยนจากชาวบ้านธรรมดา
ครับ
นะครับให้กลายเป็น ตัวของอสนะครับคือเป็นบุคคลที่มีบุคลิกลักษณะนะฮะที่พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อีกอย่างนึงคือ
อืม
ให้มีความสง่า
อืม
นะครับให้มีความสง่างามในการทำงานนะครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ย
ครับ
ก็คือจะต้องมา ปฏิบัติหน้าที่ทางด้านต่างๆเช่น ในขณะที่มี ผู้บังคับบัญชามาเนี่ยเขาต้องมา จัดแถว ต้อนรับ
ครับ
นะครับ เป็นกองเกียรติยศอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เวลาออกปฏิบัติงานเนี่ย
อืมๆๆ
มันจะมี เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเช่นอาวุธปืน
ครับ
จะถือปืนยังไงให้ปลอดภัย
อืม
เนี่ยครับตรงนี้สำคัญนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อฝึก ให้มีระเบียบวินัยเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีกประการหนึ่งก็คือ การเข้าทีม นะฮะต้อง ให้เขาเนี่ยสามารถปฏิบัติงานร่วมกับคนอื่นได้
ครับ
อย่าง มีการประสานงานมีความสัมพันธ์กันนะครับก็คือฝึกทีมเวิร์ก
ครับ
นั่นเองนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เมื่อทีมเวิร์กสมบูรณ์แล้วเนี่ยเข้าทุกคนเข้าทีมเวิร์กได้เราก็จะมีการฝึกในเรื่องของยุทธวิธี
อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งคือประการสำคัญคืออสเนี่ย เขามีหน้าที่ปฏิบัติงานทั้งในเมือง
ครับ
กับในป่าเพราะฉะนั้นยุทธวิธีที่เราฝึกก็คือต้องมียุทธวิธีของเรื่องของการรบในป่าด้วยนะฮะ
อืม
ที่สำคัญก็คือเวลาที่เขาออกทำงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ก็คือต้องเข้าป่าเดินลาดตระเวนออกตรวจ
อืมๆ
ออก อะไรจับ ผู้
ครับ
ลักลอบในการ ป่าไม้นะฮะลักลอบตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็
ครับผม ครับ
ดูเรื่องของการ อะไรลักลอบ ขโมยทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
ในพื้นที่นะฮะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องเป็น
ครับครับ
ผู้ช่วยท่านนายอำเภออีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเราก็ต้องฝึก
อืม ครับ
เป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าคนถืออาวุธแล้วไม่ได้รับการฝึกเนี่ย มันอันตรายสำหรับทีมงานเองนะครับในการลงไปทำงานนะฮะ
อืม ครับผม
และอีกอันหนึ่งก็คือที่สำคัญนะครับ การหาข่าวในพื้นที่ ไอ้ตัวเนี้ยเราก็ต้องมาฝึกในเรื่องของวิธีการยุทธวิธีในการหาข่าว
ครับ
วิธีการในการ แทรกซึม
ครับ
เข้าไปในกลุ่มของ หลายๆกลุ่มเช่นกลุ่มวัยรุ่น
อืม ครับ
หาข่าวเรื่องการ ค้ายาการเสพยา
ครับ
หา ผู้กระทำผิดในเรื่องของยาเสพติดเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องฝึก
อา ครับผม
เข้มข้นในลักษณะนี้ครับ
นะครับนี่คือกระบวนการทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตอนคัดเลือกนะครับจนถึงการ
ครับ
training กว่าจะได้มาเป็นอสแล้วก็ทำหน้าที่ในครั้งนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับผม นายหมู่โทวัลลภสิริโตครับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ผมเป็นอสมา5 ปี กว่าๆนะครับ ก็ภาคภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในกองอาสารักษาดินแดนนะครับก็ภูมิใจมากนะครับเพราะว่า ภูมิใจที่ได้ปฏิบัติและช่วยเหลือ ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานและก็ปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมายนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายหมู่ตีชัยยุทธจันทบัตรสังกัดกองร้อยบังคับการและบริการกองอาสารักษาแดนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ผมปฏิบัติหน้าที่เป็นอสมา 4 ปีแล้วครับ ความภาคภูมิใจก็คือเป็นอสเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ได้ช่วยเหลือประชาชนครับบำบัดทุกข์บำรุงสุข ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้ปฏิบัติงานด้านออกตรวจตรวจค้น จับกุมร่วมกับทหารและตำรวจครับผม
ครับก็เมื่อสักครู่นี้เนาะเราก็ไปคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่ากัน
อืมครับผม
แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆบางส่วนนะครับที่เข้ามาเป็นอส
ครับ
รู้แล้วครับว่าภารกิจหน้าที่เป็นอย่างไรกันบ้างคราวนี้อยากถามตัวไม้เองครับว่า ไม้เข้ามาเป็นอส ได้กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ผมเข้ามาได้ปีกว่าๆครับผมครับก็
ครับผม
รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะที่ได้มาช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะทางด้านภัยพิบัติเนาะปัญหาทางด้านความยากจนก็ได้มีการช่วยเหลือลงพื้นที่ไปสอบถามประชาชนว่ามีความเป็นอยู่อย่างไร
อืม อืม ครับ อืมๆ ครับ อืม
เนาะมีพบปัญหาอะไรบ้างที่ว่าเกิดขึ้นเนาะในช่วงภัยพิบัติต่างๆก็ดีเนาะปัญหาความยากจนก็ดีก็ถือว่าทางประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนพอสมควรนะแล้วก็ถือว่าเป็นพวกเราเนี่ยก็ได้กำลังในส่วนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือครับ
ครับ ครับ เข้าไปช่วยเหลือ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดสอบถามย้อนกลับไปอะไรทำไมเราถึงสนใจที่จะมาเป็นอสครับ
ครับเพราะอสเนี่ยถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนาะและอีกอย่างก็คือเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นความมั่นคงในระดับหนึ่งที่สามารถทำให้
อืม
ชีวิตทางด้านครอบครัวของเราเนาะทาง
ครับ
พ่อแม่เนี่ยได้มีความภาคภูมิใจที่ว่าเราได้มาเป็นอส
ครับ อืม
เนาะ ในการช่วยเหลือประชาชนพี่น้องครับผมครับก็ของชาวนครสวรรค์
ครับครับ ครับผมแล้วอย่างในแต่ละวันนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ยพอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตั้งแต่เช้าจนเย็นเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
อืมก็ในช่วงเช้านะครับเราก็จะมีการเนาะเคารพธงชาติก่อนเลยอย่างแรกเรามาก็คือจะต้องมารวมแถวเพื่อเคารพธงชาติเนาะเป็น
ครับ
กิจวัตรประจำวันก็คือรปจนะครับหลังจากนั้นเราก็มีการไปปฏิบัติหน้าที่ตามส่วนที่ทางผู้บังคับบัญชาเนาะได้รับมอบหมายให้เราได้ปฏิบัติหน้าที่เนาะในส่วนของผมก็คืออยู่ในทางด้านงานธุรการ
อืม ครับ
เนาะในการทำหนังสือรับหนังสือแล้วก็ร่างหนังสือส่งให้กับทางอำเภอเพื่อ
อืม อืม
ตอบกลับว่าทางประชาชนในเขตพื้นที่เนี่ย
ครับ
ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง เนาะเราจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันที
อืม อาครับผมก็คือเรามีหน่วยบริการของเราถ้าเกิดประชาชนเดือดร้อนอะไรเนี่ยกองกำลังของเราเนี่ยพร้อมที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าอุปกรณ์ทางด้านเครื่องมือแล้วก็ ถุงยังชีพอะไรเรามีความเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเมื่อมีเหตุปุ๊บมีการร้องขอมาเราสามารถลงช่วยเหลือได้ทันทีพร้อมกับภาครัฐแล้วก็สำนักงานที่เกี่ยวข้องเนาะลงไปพร้อมกันครับผมครับ
อ๋อ ครับ อืมๆ ครับ อืม ครับ ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ พอจะมีเหตุการณ์หรืออะไรที่เราคิดว่านี่แหละคือความภาคภูมิใจที่สุดแล้วที่เราได้เป็นอสและมีส่วนไปช่วยงานภารกิจตรงเนี้ยครับ
ครับในส่วนของความภาคภูมิใจเลยก็คือไล่ตั้งแต่ในช่วงโควิด
อืมๆ
เนาะก็มีการร้องขอของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็คือให้ทางอสเนี่ยจังหวัดและอสในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือเนาะในการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาเดินทางข้ามจากต่างจังหวัดเข้ามาในเขตพื้นที่เพื่อมีการลดปัญหาทางด้านโควิดก็ดีแล้วก็ในส่วนของผู้ที่ติดเชื้อโควิดเราก็จะมีการเตรียมเนาะข้าวปลาอาหารเนาะน้ำดื่มเพื่อไปแจกจ่ายแล้วก็
ครับ อืม ครับ อืม อืม
คอยเป็นกำลังช่วยเหลือของทางสาธารณสุข
อืม ครับ
ในส่วนของทางด้านภัยพิบัตินะด้านภัยพิบัติเราก็จะมีในส่วนของ การเอาถุงยังชีพการเข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเหตุวาตภัยเนาะเหตุอัคคีภัยหรืออุทกภัยก็ดีเราก็เข้าไปช่วยเหลือ
อืม ครับ อืมอืมๆ อืม
เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนของชาวจังหวัดนครสวรรค์ด้วยครับ
อา โอ้อันนี้คือภารกิจหน้าที่และความภาคภูมิใจของไม้นะครับอะเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เล่ามาก็จะเป็นการเขียนตอบจดหมายตอบกลับไปให้เพื่อนอสทางภาคใต้อะให้ไม้เขียนจดหมายตอบกลับเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเพื่อนทางภาคใต้
อืม ครับ ครับผม
ได้รู้หน้าที่ของเราได้เลยครับ